วิธีนี้นะครับจะทำให้เราประหยัดเวลาและก็แรงงานของตัวเราเนี่ยได้ประมาณ 2-3 เท่า ปกติผมผสมเกสรโรงเรือนนี้ฮะต้องมีประมาณสัก 3 ชั่วโมง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดเชือกไว้มัดไว้มาร์กนะฮะแล้วก็ จังหวะที่มัดแล้วก็ผสม ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ แล้วทีนี้ ตัวที่ผมทำนะครับผมจับเวลาดูไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็จบแล้วสำหรับการผสมเกสรการผสมเกสรสำคัญมากเพราะว่าเราต้องการที่จะกินผลเขาเราต้องผสมเกสรนะครับกรณีที่จะติดเองได้นั่นก็คือต้นต้องสมบูรณ์นะครับจะไปติดอยู่ข้อสูงๆนะครับอันนี้สามารถติดเองได้แต่ว่าตอนนี้ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยเพื่อลูกที่เราวางผลเนี่ยก็คือต้องผสมเกสร วันนี้จะมาแชร์เทคนิคตัวนี้ที่ผมทำอยู่นะฮะในสวนว่าผมทำยังไงขั้นตอนยังไงนะครับสำหรับการผสมเกสรก็เป็นสูตรของผมเลยนะครับที่ทำมาแล้วมีทั้งข้อดีนะครับเรื่องประหยัดเวลาข้อเสียก็มีเล็กน้อยนะครับก็ติดตามชมในคลิปได้เลยและหลังจากที่เรานะครับผสมเกสรเสร็จเนี่ย พวกเศษอะไรต่างๆเราก็เคลียร์ออกมานะฮะใส่ตะกงตะกร้าเอาไปทิ้งข้างนอกนะฮะอย่าเอาไว้ข้างในไม่งั้นจะเกิดเชื้อราแบคทีเรียได้ง่ายผมจะพาทุกคนมาผสมแบบที่ผมใช้ณปัจจุบันซึ่งการผสมเกสรนะครับ มันทำได้ไม่ยากแต่มันมีหลากหลายวิธี แต่วันนี้ผมจะใช้วิธีที่ผมคิดว่าเราปฏิบัติจริงก็อยากแชร์นะครับให้คนอื่นนะครับจะทำตามก็ได้หรือจะทดลองดูก่อนถ้าชอบค่อยทำตาม มาทีนี้เราเริ่มผสมเกสรนะครับอันดับแรกเราเด็ดเกสรตัวผู้ นี่ฮะจากต้นเดียวกันก็ได้หรือจากต้นข้างๆก็ได้ แต่โดยที่นิยมก็จะเอาต้นข้างๆแต่ถามว่าต้นเดียวกันติดไหมติดครับ และก็ เราไม่ได้ต้องการเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อไปปลูกต่อเราต้องการแค่ผสมให้ติดนะฮะมันติดอยู่แล้ว แต่โดยทั่วไปก็จะใช้ต้นข้างๆอย่างนี้นะฮะต้นข้างๆมา แล้วก็ทำยังไง วิธีของผมนะครับก็คือลิ กลีบดอกแบบนี้ ปึ๊บ จะได้แบบนี้มาทั่วไปก็คือเขาจะแต้มแบบนี้จบเลยนะครับประมาณ1ตัวเมีย1ดอกแล้วก็หาตัวผู้มาสัก 2-3 ดอกเนาะก็จะทำให้เขาติดแต่ของผม1ต่อ1เลยนะครับเพราะว่าต้องการทำงานให้ไวเพราะว่าต่อไปเนี่ยก็คือถ้าขยายแล้วเราจะมามัวทำแบบนี้มันจะไม่ทันเวลานะครับแล้วก็ ลดเวลานะฮะแล้วก็ หมายถึงแรงด้วยแรงที่เราทำเนี่ยแต้มแต้มแต้มอย่างเงี้ยก็คือเคลียร์เกสรตัวผู้ของตัวเขาเองเนี่ยมาโดนบนนะครับโดนบนตรงเกสรเนี่ยด้านบนนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยปลายๆเนี่ยแล้วก็ดอกที่เราเด็ดออกมาเมื่อสักครู่นะครับจากต้นอื่นเนี่ยก็มาด้วยรวมกันเพื่อให้ความชัวร์แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็ทำเหมือนเดิม เนี่ย ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บ ดอกนี้นะฮะ ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ เอากลีบเกสรออกก่อน ขออภัยครับเอากลีบดอกออกก่อนปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ใช้ นะฮะแต้ม เหมือนกันเหมือนเดิม แต่ถ้าเราเห็นหยดน้ำเราก็อย่าไปเขี่ยหยดน้ำให้มันมาโดนแล้วกันก็พยายามหลีกเลี่ยงสักหน่อย ก็เสร็จแล้ว แบบนี้เป็นแบบไวนะครับ เรียกว่าประหยัดเวลาแล้วก็ เราสามารถทำงานอย่างอื่นได้ไวมากอันดับแรกเลาะกลีบดอกตัวเมียออกแล้วก็ตามด้วยตัวผู้ จะได้เห็นอนูเกสรชัดๆนะครับแล้วก็ แต้มเข้าไปปาดเข้าไปนะครับก็คือจะให้ทั้ง เกสรตัวผู้จากดอกที่เราเด็ดมาแล้วก็จากตัวเขาเองนะฮะเขี่ยมาด้านบน แต้มแต้มจุดจุดจุดแค่นี้จบแล้ว แล้วก็ผมไม่มัดเชือกนะผมก็จะใช้ความชำนาญในการตัดแต่ว่าเราจะรู้ช่วงเวลาว่า วันนี้วันที่เท่าไหร่นะครับวันนี้วันที่12นะฮะ12พฤศจิกายนเนี่ยเรารู้แล้วว่าสมวันแรกนะครับแล้วก็จะกะไปอีก40วันในสายพันธุ์นี้นะฮะก็บวกลบอีกสัก3วันอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นช่วงตัดในช่วงนั้นนะครับหา หน้างานก่อนเพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยจะสุกช้า กว่าหน้าฤดูอื่นๆนะครับแล้วก็ไปดูตามหน้างาน อันนี้ก็คือ keyword แล้วก็ผสมต่อไปอย่างเงี้ยก็เสร็จเลยนะฮะ ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับนั่นก็คือช่วงในตอนเช้านะครับมีแสงแดดอ่อนๆแบบนี้ ก็จะช่วยให้เขาติดดอกได้ดีมากแล้วก็วิธีที่ผมทำไปเนี่ยก็คือจะดีมากส่วนข้อเสียก็จะอาจจะมีตูดนะฮะที่หลายท่านบอกว่าอาจจะไม่สวยนะแต่สำหรับผมผมคิดว่าก็โอเคใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ถึงกับแย่แล้วก็ได้การทำงานที่ไวมากนะฮะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์วิธีการผสมเกสรนะครับก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญของการปลูกเมลอนอินทรีย์นะครับหรือจะเป็นเมลอนทั่วไปนะครับก็คือสำคัญนะครับในขั้นตอนนี้เพราะเป็นระยะหวังผลนะครับเดี๋ยวต่อไปก็เริ่มการ เรียกว่าคัดดอกคัดผลนะครับแล้วก็ จับแขวนเชือกแล้วก็ดูแลนะฮะแล้วก็ทำหวานก็จะเป็นฤดูเป็นขั้นตอนต่อไปยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้สวัสดีครับ เป็นภูมิแพ้ตอนเช้านะฮะขออภัยเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับ